สาวบานาโสภาเลิศล้น ชื่อว่าน้ำฝน นวลน้องเป็นคนขอนแก่น ถิ่นเมืองงาม ดินแดนหมอลำหมอแคน ช่างงามเหลือ ผิวเนื้อขาวนวลเนียนแน่น เพราะด้วยอยากรวยเงินแสน โลดแล่นลงไปเมืองกรุง ฝนในดงก็เลยลงฟ้า ไม่หลั่งลงมา หล่อเลี้ยงข้าวกราในทุ่ง เข้าไปปรน หล่นรินพื้นดินเมืองกรุง พี่สับสน เล่ห์กลของคนเมืองยุง ทิ้งข้าวทิ้งเหย้าทิ้งยุง มาลงเลี้ยงยุงระยำ ข้าสวาทอนาถโอยาดน้ำฝน น้ำตาร่วงหล่น ปวดร้าวเมื่อก้าวถลำ หยาดฝนเย็น ก็กลายเปลี่ยนเป็นน้ำคำ ใจลึกจมทานต่ำ สุดช้ำชอกฤดี ขอแก้วตากลับมาเถิดฝน โปรดกลับมาปรน หล่นรถลงบนใจพี่ พี่ยังปอง ถึงตัวน้องมีราคี เฝ้าแต่ฝัน ครวญหาทุกวันทุกวี สูงค่าบ้านนาเรานี้ นี่หรือคือความจริงใจ ขอแก้วตากลับมาเถิดฝน โปรดกลับมาปรน หล่นรถลงบนใจพี่ พี่ยังปองถึงตัวน้องมีราคี เฝ้าแต่ฝัน ครวญหาทุกวันทุกวี สูงค่าบ้านนาเรานี้ นี่หรือคือความจริงใจ ขอบคุณมากนะฮะ